มาครับเมื่อกี้ลุกไปฉี่มา เมื่อกี้เป็นคิวแรกของกิววี่เปิด first blood ไปก่อนครับโอ้นะครับผมไม่อยู่ครับไปห้องน้ำมาจริงๆนะครับกระโดดใส่มาครับจากกิววี่แค่เจอเบียร์ครับรับไปครับรับเต็มเหมือนกันครับช็อตนี้ครับกลายเป็นว่าขึ้นมาเสมอ1-1ครับเบียร์เสียเกราะไปเล็กน้อยนะครับ
เอาว่ะกิวี่ first blood ว่ะ
น่าสนใจครับ คู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับผม เอารัชนายมาได้ครับผม ได้เลยครับตรงนี้ตัดมาครับทางด้านฝั่งของเบียร์ครับรอรับครับกิววี่ push ใส่มานั่นเองครับ นี่เลยครับผมระหว่างนี้เลยแล้วกันนะมีกิจกรรมนะครับผม like and
พี่เบียร์น่า22 อย่าให้ผมลงงั้นผมยิงไปถึง 110 ตัวจะวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มีการแจกเสื้อนะครับแล้วก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันว่าอยากให้ใครมาร่วมนะครับในอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะชวนใครเหมือนกันครับ
<laughs> เกิน น่ะ เป็นรุ่นพี่ผมแหละ
ถ้ามีรายชื่อมาเยอะก็จะ
เอาวะ 3-1ว่ะ
อะไรฮะ จะได้แบบไปชวนนั่นเอง <laughs> ช่วยเขียนหน่อยนะครับผม ช่วยเขียนหน่อยว่าเฮ้ยอยากได้ใครนะครับมาร่วมจอยนะครับผม อาจจะเป็น อยากให้เปลี่ยนแบบเป็น 4-4 บ้างเป็น 3-3 เป็น 1-1 อะไรก็ว่าไปก็แต่ 4-4 ผมลองแล้ว <laughs> พากไม่ทันนะครับผม
เอ้ย 2-3ว่ะ 2-3ว่ะ
เอ้าแต่ว่ากลับมาช็อตนี้กิววี่ยิงสวนใส่ก็เก็บเบียร์ไปครับถือว่าคู่นี้น่าจะสูสีพอสมควรครับเบียร์ยังนำอยู่นะครับผม 3-2 นะครับ
มีรางวัลชมเชยไหม ไม่แน่ใจไม่น่ามีมั้งมีแค่ที่1 กับที่2ป่ะขอบคุณดาว20ดวงนี้นะครับผมครับ
RQ 11 ครับเจอทางด้านฝั่งของ Power 8 ก็กิววี่นั่นเองนะครับผม
FC Stone มึงไม่ต้องมาบอก FC มึงยิงกูสน่วมเลยโทนี่
มาครับทางนี้ฝั่งของกิววี่ดันซ้ายมาเปิดก่อนแล้วเป็นกระโดดยิงสวนใส่เก็บเบียร์ไปกลับมา 3-3 ครับอุ้ยหลังคอนคู่นี้ก็สูสีเหมือนกันครับ 3-3 ฮะ
ว่าโทนี่เนี่ยหนึ่งแล้วก็เอ้
ได้อยู่ครับเบียร์กลับมาครับผมพร้อมความมั่นใจไหมไม่รู้แต่ว่าทางด้านกิววี่เนี่ยครับความมั่นใจมาแล้วครับเพราะว่าได้มา2ตัวติดนั่นเองนะครับดันซ้ายพลิกซ้ายมาแล้วกิววี่สเปรย์ดักไว้แล้วเบียร์พยายามจะพีไฟไปสุดท้ายเป็นทางด้านกิววี่กระ
เอาวะเอาวะ
drop shot ยิงใส่เก็บเบียร์ไปครับ3ตัวติดจากกิววี่ครับ
4-3 ว่า
4-3 แล้วครับกิววี่ขึ้นนำเลยฮะ
ยัดเคยัดเค
จากทางด้านฝั่งของ สีน้ำเงินนะครับผม ขอพาราบอยแล้วเกินไป
5-3ว่ะเอาวะ
แล้วกิววี่ headshot ทางด้านเบียร์ไปจังหวะพลิกซ้าย
เอาวะ หรือว่าจะกิว วี่วะคนดู
first shot เข้าหัวครับ 5-3 ครับ 5 ตัวแล้วครับ
ใหญ่กันรอบเลยจากกันรอบแรก
4 ตัวติดปะไม่ใช่3ตัว 4ตัวติดนะครับผม
เหลือเชื่อไอ้สัตว์
4ตัวติดจากกิววี่ครับ เบียร์เริ่มเลยฮะตอนนี้เริ่มเป๋ครับนี่ครับ first shot มาเข้าหัวแล้ว 1ตัวครับโอ้โห
ไปเอารางวัลมาน้องรัก
จังหวะจุดดักครับ ยิง
ที่คุยกันไว้ไอ้โทนี่
เข้าเบียร์
คนละ 2,500โอเคป่ะโอเคป่ะ
6-3 ครับ เอาละครับผม5ตัวติดครับจากตอนแรกเนี่ย1-3 ขึ้นมาเป็น6-3 นะครับ โอ้ยเกินไปนะครับเราดันขวามาเบียร์ตรงนี้เบียร์บอกว่าความมั่นใจมันเริ่มเสียให้แล้วก็ดันซ้ายมาแล้วเป็นทางด้านฝั่งกิววี่พยายามจะกระโดดเจอเบียร์สอยกลางอากาศไปครับ ยังได้ครับเบียร์บอกต้องกลับมาแล้วก็ตอนนี้6-4 ครับ
แชทรักแชทอะไรมาวะ
โอ้กิวี่เมื่อกี้ไปเก็บมา5ตัวติด ชีวิตจัด
ตัวที่ดีกันรายการนี้ลอยเงิน <laughs> เกิน
ตอนนี้ไปกินข้าวอยู่ วนขวามาครับตรงนี้ทางด้านกิวี่กับทางด้านเบียร์แล้วเป็นทางด้านฝั่งเบียร์
คนละ 2,500คนละ 2,500อย่างที่เราคุยกันไว้ไงโทนี่
ใส่กิวี่ไป ก็ไม่มีมุมให้ แอบจังหวะถอยนั่นเองครับผมดันมาลึกเลยครับ
พี่กิวหลังคอนทุกวันเราอะไรซ้อมมาเยอะเอาวะ
5-6นะครับผมฝั่งของกิวี่ยังนำอยู่ครับเบียร์เก็บมา2ตัวติดแล้วนะครับดันขวามาทางด้านฝั่งของเบียร์แล้วจะเป็นทางด้านฝั่งเบียร์
ไหนบอกไม่ร้องเลยเนี่ยเออไม่ให้ผม 2,000ไงถ้ามัน 2,500ผมชนะไอ้โทนี่อยู่
กิวี่ครับ เบียร์สปาดมาสวนเก็บทางด้านเบียร์ไป7-5ครับผม
หยอกหยอกหยอก
หรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผม
เอาว่ะ7-5 ว่ะ
โป๊ะเจ๋ง
หรือว่าจะเป็นกิววี่วะคนดู
เอาละครับผม7-5ก็กิวี่นำอยู่ครับและดันซ้ายมาเบียร์จังหวะ timing ไม่ดีครับผมจังหวะกระโดดติดหน้าทางด้านฝั่งวินเนอร์ก็เจอทางด้านกิวี่สวนไป8-5ครับ
เอาว่า หรือว่าเบียร์11จะเป็นอดีตครับ จบแล้วมีแล้วเมยหย้อกหยอกหยอก
โอ เอาละครับผมกิวี่เริ่มมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาว่ะ
เบียร์ต้องตามถึง3ตัวแล้วตรงนี้สเปรย์ดักไว้จากเบียร์แล้วกระโดดมารอบนี้เป็นทางด้านเบียร์สอยได้กิวี่กากาไปได้ครับเอาอีกแล้วกิวี่เวลากระโดดนี่คือจะแพ้เบียร์ตลอดเลยนะสังเกตจังหวะสเต็ปนะครับผม
เอาว่า
โอ้โหนะครับ8-6ครับทางด้านเบียร์ยัง
เอ้ย
ตามอยู่นะครับผมกิวี่ยังนำอยู่นะครับ
กอนน็อกซี่ มาไงครับเนี่ยสวัสดีครับพี่โอ้โห MC Stone ขอบครับ
ไปครับ ซ้ายไปพีไฟไว้ก่อนกระโดดยิงมาจากทางด้านกิวี่และดันกลับมาด้านเดิมพยายามจะเล่นกันมาแล้วเป็นทางด้านเบียร์กระโดดสวนใส่มาเก็บกิวี่ไปครับ 8-7 ครับ
เอาว่า 8-7 ว่า
ไม่คือนี่เพจเอิญไงประเด็นจะ FC Stone ไม่ได้ เพจเอิญ
เพิ่มคู่นี้
เพจเอิญไง
ทั้งคู่ไม่เล่นนะเชื่อผมปะล่ะ
ไว้ชนแก้วกันพี่คนนัซี่
เอาวะในการดันขวามาครับกิวี่ครับกิวี่พีไฟไว้กิวี่แล้วเป็นทางด้านฝั่งของเบียร์เบียร์โดนยิงไปหนักกว่าหนักกว่าเจ็บกว่ากิวี่พยายามดับช็อตแต่ว่าเบียร์จุกไปไกลกระโดดกลับมาเล่นเปลี่ยนฝั่งนะครับผมเปลี่ยนฝั่งกันไปตอนนี้รอกันก่อนครับรอเลือดลีรอเลือดลีเบียร์บอกรอเลือดลีใจเย็นๆรอเลือดลีเจ็บหนักนั่นเองครับกิวี่ดันกลับมาทางด้านเดิมกิวี่วนกลับมาด้านเดิมและกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งของเบียร์หันไปยิงใส่ศูนย์เก็บกิวี่ให้ช็อตกิวี่ไปครับ 8-8 กลับมาแล้วครับผม
เอาว่ะ 8-7ว่ะ 8-7 ว่ะ รีเลือดรีเลือดกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห 8-8ว่ะ 8-8 ว่ะสูสีว่ะสูสีว่ะ
เบียร์เล่นชั้นเชิงครับรอเลือดลีครับผมยิงขู่แล้วตั้ง
เต้ขยับไปหน่อย
เขาเรียกนะตั้งปืนรอนะครับผม โอ้โหนะครับตรงนี้8-8แล้วนะครับผม ดันซ้ายมา 8-8แต่ว่าเบียร์ไม่มีเกาะแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านฝั่งของ
โอเคครับ
ค่ะ
เบียร์โดน headshot ไปจากกิวี่ครับ
หลับฝันร้ายวะ
9-8ครับกิวี่กลับมานำอีกครั้งครับผม
ไอเวฟ เอ็งมันแพ้
ยังคงกดดันทางด้านเบียร์11 ได้ดีครับ
เอ็งมันไอเด็กขี้แพ้ไอเวฟ
แรงกดดันครับ
อุ้ยกระตุก
เอา
ผม
เน็ตเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น ไอเบียร์ยังไงไอเบียร์11ยังไง
ดันมาครับตรงนี้ทางด้านฝั่งของเบียร์ครับและดันมาเบียร์เบียร์ดัน
ไอแก่เวฟแพ้กี่ตัวครับ
เอาว่าเอาว่า 10-8 ว่าเอาว่า
ใส่ก่อนแล้วเป็นทางด้านฝั่งของกิวี่ดักไว้ครับเก็บทางด้านเบียร์ไปครับ
เสียงเกมเบาเหรอ
สุดแล้วได้แค่นี้แหละ
เสียงเกมได้แค่นี้
รายการหน้าอาทิตย์หน้าเป็น IPP ไหม
ไอ้ลูกไม่รักดี
น่าสนนะอาทิตย์หน้าเป็น IPP ไหม
เวฟแพ้กี่ตัววะเมื่อกี้
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับ แล้วดันเปิดมาใส่กิวี่ drop shot ยิงไปเบียร์ไม่รอดครับผม
วาย 11 วาย 11
เอาว่า 11-8 ว่ะ
แต่ FPP เราต้องดูมุมสูงเดียวดูมุมมองคนเล่นไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย วายไหนใครบอกใครบอกไอเบียร์ใคร
ดูมองคนเล่นนี่
บอกไอเบียร์1-1 หลังคอนโน1วะ
ลำบากจัด เวียนหัวสุดๆเอาละครับกิวีดันซ้าย
หรือจะแพ้นะ
แพ้ตัวเดียวเดี๋ยวเขา 7-8 ตัว
มาครับเบียร์รอรับอยู่สเปรย์
อุ้ย
เหลือเชื่อไอชเวฟเมื่อกี้
ดักไว้แต่เป็นเบียร์ครับยิงสวนใส่เก็บกิวีกันไปครับกิวีดันมาค่อนข้างลึกนะครับเมื่อครู่นั่นเองนะครับ
คู่นี้ น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณครับแพ้ตัวเดียวนะเขา 7-8 ตัว
เจ๊บุตรเจ๊จูนะครับ คู่นี้จะมาให้ผมไหมเนี่ยเจ๊บุตรน่าจะชวนได้เจ๊จูนี่น่าจะชวนยากนิดหนึ่งนะ
ไอเวฟ ไอนางโง่
เวลา stream กันเวลา stream เกมครับ
ยังไงยังไงไอเบียร์ไม่เดินแล้ววะ
ดันซ้ายมาครับเบียร์นะครับแล้วปาดขวามาครับกิววีแล้วยิงเปิดใส่
ไอเบียร์รออย่างเดียวแล้ว
first shot ใส่ทางด้านเบียร์ไปเยอะกว่าครับแล้วเป็นทางด้านกิววี่
เอาว่า 12-9
เอาว่ะ
เก็บกิว
ว่ะ
เอาว่
ไปครับ
12-9
ะ
12-9 ครับห่าง3
ว่ะ เอา
กิ
ตัวเลยครับ
ว่า
วีว่ะกิวีว่ะ
ยาวครับตอนนี้ครับ
กิวีจะไปรอบชิงว่ะ
ตอนนี้ยาวฮะ เบียร์ต้องเปิดร่างทองแล้วครับ
กิวีจะไปรอบชิง
เฮ
ไม่งั้
ี
ว่ะ
นน่าจะเหนื่อยนะครับผม
ย ไอวายถึงก็อุทานว่ะ
ดันขวามาแล้วนี่โอ้โหแต่
วายไอวายอยากเจอเบียร์เหรอ
โอ้ย
ช็ อตนี้ first shot เบียร์เข้าหัวทางด้านกิววี่เต็มๆครับ
ไม่ได้นะไอวายเชียร์เบียร์อยู่เนี่ยโอ้ไอเบียร์มึงอย่าเพิ่งแพ้ไปเจอน้องกูก่อน
เอ้ย
บูชาไอสอง
เม้นผมไม่ขึ้นแน่เลย
ไอ้แย่ถ้ารอบชิงพี่เบียร์กับไอ้วาย
ทำไมอะ
ได้ครับ
นี่คือฮาเลยนะ
ทำไมอะคุณเฟิร์น
อารีนาเปลี่ยนบ้างนะครับ
โนหนึ่งน้องเบียร์สู้ๆกิวี่โนหนึ่งเอ้ย
ดันมาครับโอ้แต่เบียร์รอบนี้โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
first shot ไปเจ็บครับวิ่งครับผมวิ่งครับรอเลือดรีเดี๋ยวรอเลือดรีก่อน
อุ้ยยังไง
ใจเย็นใจเย็นคุยไว้
ไอเบียร์ขอรีเลือดก่อน
เอา
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันเจ็บ
เอาเอารีเลือดกันวะ
เจ็บ reload กันฮะค่อยๆคุยกันครับนี่รอเลือดรีก็ใช้เชิงก็ใช้เชิงสู้ใช้เชิงสู้วนมาหาไม่เจอวนมาหาไม่เจอวนมาหาไม่เจอกิวี่บอกหันมาสวนดีกว่าตรงนี้หันมาสวนครับพยายามจะดัน
เฮ้ยมันคู่นี้มันลุ้นยังวะ
กระสุนหมดพี่เบียร์เรียบร้อย
วนกันไปเรื่อยเป็นทางด้านฝั่งของเบียร์ลูกบอลลูกบอล
เอ้าต่างคน
ลูกบอล reload เสร็จทันครับหันมายิงจังหวะจุกกลับหลังคอนไปจุกครับ reload
ต่างคนต่างรู้หมด ไอ้เหี้ยเอ้ย 12-11 ว่ะ
โอ้ my god
กระสุน กลับมายิงกิวี่ได้ฮะ
โอ้ my god
12-11 ครับ
โอ้ my god
เบียร์ ต้องอีกหนึ่งแต้มเพื่อเสมอครับผม
ลุ้นมากแม่
เบียร์ฟอร์มตกจริงๆจากที่แรกๆมาหลังคอนไม่ใช่ครับคนดูตั้งแต่แรกๆมันยังไม่มีคนเล่นครับผม
กิวี่ต้องการ3 แต้มเพื่อขึ้นชนะนะครับ ดันมากิวี่เบียร์รอรับมาแต่ว่ากิวี่ครับยิงใส่
อุ้ยเบียร์หัวหลุดแล้วหัวหลุด
เอ้ย
เบียร์ครับบวกระเบิดไปแล้วเบียร์ไม่มีบวกแล้วโดน
แล้ว ไอ้กิ้วว่าไม่ได้แล้วหัวหลุด
เอาว่า
ทางด้านฝั่งของกิวี่ชาร์จมาสุดท้ายเป็นกิวี่ครับขึ้นเป็น
13-11 13-11ยังไงยังไง
13-11 ครับขาด2ครับเพื่อเสมอครับ
เอาว่า 13-11ว่ะ
ส่วนกิวี่ก็ขาด2แต้มเพื่อ
อ่ะ
เชียร์กิวี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนะเหมือนกันครับ
เกีย พี่เบียร์จะเป็นอดีตไปแล้วเนี่ย
มาครับตรงนี้ครับ 3 2 1 เริ่มมาทางด้านฝั่งของเบียร์เปิดไปหนักกว่าครับทางด้านฝั่งของกิวี่ปางตายแต่ว่ากระสุนไม่มีก็ต้อง
เฮ้ย เอ้ย
reload กันไปวนซ้ายกลับมาแล้วพีไฟโดนหลังทางด้านฝั่งกิวี่ไปแล้วกิวี่พยายาม
กิวี่ไม่น่าวัด
เอาว่า
จะไล่ยิงทางด้านขวามาสุดท้ายเป็นเบียร์เก็บทางด้านกิวี่ไปกัน
กิวี่ไม่น่าวัด
13-12 ครับ
คือชอบเชียร์มวยรองไง
วอลลิกกับช้อปปี้นะมา
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่แบบไม่สนิท
มันว่ะคู่นี้
เชียร์
ช้อปปี้นี่ชวนได้ครับวอลลิก
คู่นี้แม่ง
ใครจะไปรอบชิงครับผม 13-12 ว่ะ
นี่ ต้องให้คนอื่นไปชวนให้ครับอันนี้ผมไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ครับวอลลิกนี่ยังเคยแบบ มาเป็นไม่ใช่ช้อปปี้เนี่ยมันยังมาแข่งแต่วอลลิกนี่
เฮ้ย
เอ้ยวิ่งยิงหลังกันว่ะ
ผมไม่ค่อยสนิทครับต้อง อะไรให้คนอื่นให้พี่นัทไปชวนอะไรเงี้ยผมวอลลิก ให้พี่นัทพี่โก้ไปชวนให้ครับ
อุ้ยอุ้ย
เราไล่ยิงมาหลังกันในด้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เบียร์ไล่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เข้าหัว
ยิงหลังมาสุดท้ายเป็นกิ
โอ้โห
อุ้ย
วี่ร่วงลง
เอาว่ะ
13-13ว่ะ
ไปครับเบียร์เก็บกิวี่ไป
ไอ้เหี้ย 13-13 ว่ะ
แข่งกัน
แค่
13-13 ครับผม
กี่ตัว 15 ครับใคร
กี่ตัวครับ15 ครับ
กลับมาสูสีครับ
ถึง15 ก่อนชนะ
13-13 เวลาเหลือ1 นาทีครับผม
How to ไงไม่เดินใส่
เวลาหมดมานี่ลำบากเหมือนกันนะ
พี่วนครับตอบใจกูเลยโอ้โหมัน
ไอ้เหี้ยแค่ตัวเดียวเองไอ้
ครับผม
มึงเห็น
สัตว์
ยังไง
ไหมเนี่ย
นะครับวนขวามาครับเบียร์รอรับอยู่พีไฟดักไว้ก็ตอนนี้เจ็บหนักทั้งคู่ครับประมาณ20นะครับไม่ให้เจ็บหนักอะคนละนิดคนละหน่อยดันออกมาครับทางด้าน
เป็นงานเป็นการอยู่
กิวิเดินไปเปลี่ยนฝั่งกระโดดยิงมาไม่เจอใครทางด้านเบียร์กระโดดยิงสวนมาแล้วเป็นด้านเบียร์กระโดดยิงสวนใส่กับกิวิไป
เอาวะ ไอ้เหี้ยอย่างเชิงกันโอ้โห 14-13 ว่ะ
13-14 ครับกลับมาเป็นการนำครั้งแรกของเบียร์ 11ตั้งแต่เริ่มเกมมาครับผม
กิวี่กดดันแล้วกิวี่กดดันแล้วตอนนี้จังหวะเนี้ยกิวี่กดดันละกิวี่บอกกู
นำครั้งแรกครับ
ย แม่งเอ้ย
เอาละครับผมและเป็นคิวสุดท้ายครับของทางด้านเบียร์
ไอ้เหี้ยถ้ารอบชิงเนี้ยไวๆกับเบียร์ 11 เนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหมัน
เพื่อจบไฟครับหรือว่าจะขึ้นเสมอได้อีกหนึ่ง
มัน
win อีกหนึ่ง kill สำหรับทางด้านกิวี่
เชียร์เบียร์กัน
เฮ้ยแต่เกาะพี่เบียร์ไม่เกาะพี่เบียร์ไม่มีแล้วโอ้โหเรียบร้
ดันซ้ายมากระโดดยิงใส่ไปเบียร์อ้อมหลังมาแล้วเป็นเบียร์ครับ
เรียบร้อ
โอ้โห
อย
นะครับต้นเกมนี่คือต่อให้ใช่ไหม
ย
เอาว่าเอาว่า
เรียบร้ อย
15-13 ครับ เบียร์ชนะกิวี่ไปนะครับผม 15-13 นั่นเองครับขออัปเดตคะแนนแป๊บหนึ่งครับอย่าลืม
เฮ้ยอย่ามา spoil ดิเออโธ่ คนดู stream พี่เบียร์
โอ้จากตามทั้งเกมครับผม
เอาว่า
ตามทั้งเกมครับ
คิดถึงอาจารย์วินเลยเดือดแบบนี้
มา
นะวินโทเนน่าจะมาเนาะ
ทีเดียวครับผม
นั่งกินเหล้าอยู่เชียงใหม่นนพี่วินอะ
อยู่นะฮะ
อะไรวะชิงไม่ได้
โอ้โห นะครับผมได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะครับผมเดี๋ยว
บอกแล้วแต่ รอดูคู่วาย กับ
อันนี้ไว้กับใคร
เบียร์ 11ครับ
เอาละครับผมต่อไปเป็นปิกาจูเจอ YY นะครับผม ปิกาจูปิกาจู YY
ไอ้รับชิงไวกับเบียร์11เอ้ย
ตามแป๊บ
อ๋อต้องเจอ semi-final ก่อนนี่ว่าไอ้วายเข้ารอบให้ได้ไอ้วาย ไอ้วายเข้ารอบให้ได้
ไอ้วาย ไอ้วาย กูบอกเลยนะถ้าวายกับเบียร์11นะ
YY เนี่ย
เฮียไปเปิด stream เขาได้ปะ
เออ
ไปนะ ไปเก็บชั่วโมงคนดู